กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ กับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม วันนี้เป็นเช้าวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นะครับ นี่ก็มีจัดส่ง MU57 ครับ พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ใบมีดผานโรตารี่ รถคันนี้ก็สิเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ เทอร์โบ เทอร์โบบ่มีอินเตอร์นะครับผม รุ่นนี้ ระบบคลัตช์ก็เป็นคลัตช์ชัตเทิล เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถครับผม แล้วก็สามารถ ระบบเชื้อเพลิงก็สามารถรองรับ B20 ได้นะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ บ่ว่าจะเป็นรุ่น L รุ่น M ครับ มีครบครับผม บ่ว่าเป็นใหม่หรือเก่าก็พร้อมบริการพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับผม